สวัสดีนะครับ พี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกัน เพื่อที่จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ร่วมกันในวันนี้ และวันนี้มีพระวจนะของพระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ดังนี้นะครับ จงถวายแด่พระเยโฮวาห์เถิด โอพวกท่านผู้มีอำนาจ จงถวายสง่าราศีและพระกำลังแด่พระเยโฮวาห์ จงถวายแด่พระเยโฮวาห์ซึ่งสง่าราศีอันสมควรแก่พระนามของพระองค์ จงนมัสการพระเยโฮวาห์ในความสง่างามแห่งความบริสุทธิ์ ก่อนที่เราจะไปนมัสการ เรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลก วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ เพื่อที่จะสรรเสริญเยินยอพระนามของพระองค์ร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ในวันนี้ วันนี้ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะโห่ร้องส่งเสียงยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอแผ่นดินสวรรค์นั้นมาตั้งอยู่ที่แผ่นดินโลก ด้วยเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ในวันนี้ข้าพระองค์ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญ อธิษฐานขอบพระคุณ เป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหาด้วยความรัก ด้วยชีวิต สิ้นสุดจิต สิ้นสุดใจ พระเจ้าข เรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหาด้วยความรักด้วยชีวิตสิ้นสุดชีพสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 กรุณาพระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงใช้บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริ ญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ กรุณาพระคริสต์ทรงพระชนม์อยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอ จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอ จิตข้าขอสรรเสริญ พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชาของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนาม สการ ด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยมีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเชิดชูนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเชิดชู นมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุ ด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ไฟพระทัยขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพวกเรา คริสเตียนไม่ทรงโศกเศร้า มาพวกเราร้องเพลง ขอองค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอองค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้าพเจ้ ไฟไฟ ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเยือนพวกเรา คริสเตียนไม่ซึมซบเซา มาพวกเราร้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้าพระองค์ ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้าพระองค์ ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้าพระเจ้า ประทานไฟในใจข้าพระเจ้า ประทานไฟในใจข้า อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์พระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สุดท้ายนี้นะครับขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาลขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงอวยพระพรแก่พี่น้องทุกท่านด้วยเถิดขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมนครับ